ต่อให้ไม่มองโลกในแง่ร้าย ก็แอบจะดูมองโลกในแง่ร้ายหน่อย
อืม
แต่อย่างน้อยการมองโลกในแง่ร้าย แล้วหาวิธีการในการรับมือเอาไว้
ครับ
มันก็เหมือนกับบุนวมเอาไว้อะหนูตกลงมาก็ไม่น่าเจ็บมาก
อืม
เออ
อืมครับ
ถ้าจะเป็นธงแดงจริงๆอะพี่อ้อยว่าหนึ่งดูมีเวลาที่สื่อสารกันค่อนข้างน้อย มีอะไรหลายอย่างที่น่าสงสัย พี่อ้อยเคยเจอน้องคนหนึ่งค่ะ ตอนนั้นเนี่ยไปพูดให้กับโครงการหนึ่ง คือเขาจะยุติความรุนแรงในผู้หญิงและเด็ก
อืม
ขึ้นเวทีพร้อมกับน้องผู้หญิงคนหนึ่งหน้าตาน่ารักมาก คือหน้าตาน่ารักจนพี่รู้สึกว่า หนู หนูเนี่ยนะคือถูกสามีทำร้ายบอกค่ะพี่ หรอ เอาแล้วก่อนหน้าก่อนหน้าแต่งงานหรือก่อนเป็นแฟนกันหนูไม่เห็นหรอ หนูเคยเจอคราบเลือดที่เสื้อของเขามาครั้งหนึ่ง คราบเลือด หนูถามเขาหรือเปล่าบอก ถามค่ะ แล้วเขาบอกว่าไง อ๋อก็มีปัญหากับแฟนเก่าเพราะกำลังจะเลิกกัน เป็นพี่พี่หยุดแล้วหนู แต่ตอนนั้นหนูคิดแค่ว่าก็เขามีปัญหากันนะพี่เพราะเขากำลังจะเลิกกันแล้ว หนูก็คิดว่าถ้าเป็นเราถ้าเรารักกันขนาดนี้มันไม่น่าจะเกิดขึ้นได้ แล้วที่สุดแล้วเป็นเหมือนกันเลย ถูกทำร้ายร่างกายฟ้องร้องกันตั้งนานกว่าจะได้หย่า
อืม อืม
จากคราบเลือดแค่หยดเดียวเองนะคะ
อืม
เพราะนั้นบางทีหลายๆเรื่องอะค่ะ รักเข้าใจ คือพี่อ้อยจะยกตัวอย่างเสมอคำว่าปัญหาหัวใจคำว่าหัวมาก่อนใจ เพราะฉะนั้นก่อนจะเอาใจลงไปอะให้หัวช่วยคิดก่อนนะ
อืม
สติสักนิดหรือเปล่า
อืม
เฮ้ย ไม่มั้ง หรือเปล่า ลองดู เอ๊ะ ให้เอ๊ะไว้เยอะๆหน่อยอะอย่างน้อยพี่อ้อยว่าสัญชาตญาณน่าจะคอยปกป้องเราอยู่ ถ้าเราเชื่อในสัญชาตญาณนั้นนะ
ครับพี่อ้อยครับตั้งแต่ทำงานทั้งหมดนี้มาเนี่ยซึ่งก็ก็ก็คิดว่าน่าจะผ่านเรื่องราวมากมายมาเยอะแยะเนี่ยนะครับมีเหตุการณ์ครั้งไหนไหมที่รู้สึกว่า
ค่ะ
ประทับใจมากรู้สึกว่าไอ้เนี่ยที่เราลงทุนลงแรงมันรับสายมันเยอะแยะขนาดเนี้ย
<chuckles>
มันคุ้มค่าจริงๆอืม
จริงๆมันคือหลายเคสมากนะคะแต่บังเอิญว่าถ้าจะยกเคสอันนี้มา มันมันไม่ใช่เป็นเคสความรักของ แฟน แต่เป็นเคสความรักของแม่กับลูก
อืมอืมอืม
<clears throat> เคยมีน้องผู้หญิงคนหนึ่งค่ะโทรเข้ามาในรายการ แล้วเขาเนี่ยเป็น น้องผู้หญิงที่สุขภาพไม่แข็งแรงคือเขาป่วย และทำให้แม่ต้องอยู่ประกบกับเขา เขามีปัญหาเรื่องของเลือด เขาจะรู้สึกน้อยใจเสมอว่าทำไมเขาไม่ใช่ลูกที่แม่สามารถไปงานรับปริญญาได้เหมือนพี่
อืม
เขาเป็นลูกที่ ไม่น่าจะได้ได้รับความภูมิใจอะไรเลย ก็เลยกลายเป็นการปรับออกมากลายเป็นทัศนคติแห่งการก้าวร้าว เวลาแม่หยิบน้ำให้แล้ว ไม่ต้องหรอก เดี๋ยวหิวก็ไปกินเองแหละ แต่ตอนกลางคืนตอนแม่หลับก้มลงกราบเท้าแม่ทุกคืนเลย แล้วมีวันหนึ่งเขาก็โทรเข้ามา พี่ก็เลยถามเขาว่าทำไมถึงอยากโทรเข้ามา หนูรู้สึกแย่พี่ หนูแบบตอนนี้แม่หลับไปแล้วอะหนูแค่รู้สึกแย่ แต่ตอนตอนช่วงเวลากลางวันที่แม่ตื่น ก็ไม่สามารถจะพูดจากับแม่ดีๆได้ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่พูดจากับแม่ดีๆ
อืม
ยิ่งโกรธตัวเองว่าฉันเป็นลูกสาวภาษาอะไรที่ไม่สามารถจะดูแลแม่ได้ขนาดนี้
อืม
ก็เลยบอกว่าหนูจริงๆแล้วมันอยู่ที่วิธีคิดเนาะ หนูคิดว่าพี่ๆของหนูที่ไปทำงานนอกบ้านจะรู้ไหมว่าแม่ชอบกินอะไร เขาไม่ค่อยรู้อะค่ะ ใช่สิเพราะหนูอยู่กับแม่ หนูดูแลแม่ได้หนูรู้ว่าแม่ชอบกินอะไรหนูอยู่กับแม่แบบที่ไม่ว่าแม่จะทำอะไรหนูจะเป็นคนแรกก่อนที่เห็นเสมอ พี่ๆหนูอาจจะอยากเป็นแบบหนูก็ได้นะพี่ไม่ได้บอกว่าให้น้องจะต้องมองโลกบวกซะจนตัวตัวเองแบบไม่อยู่กับโลกความเป็นจริงแต่พี่แค่จะบอกว่าหลายสิ่งหลายอย่างมันแล้วแต่น้องมอง วันนี้พี่ๆเขารับปริญญาเขาถ่ายรูปกับแม่ แต่ถ้าเกิดวันนี้หนูไม่ดูแลตัวเองให้แข็งแรง หนูไม่ใช่แค่ไม่ทำให้แม่ไม่ภาคภูมิใจนะ แต่แม่จะเสียใจที่แม่ดูแลหนูได้ไม่ดี
อืม